ครับก็ถือว่าเป็นปีที่สดใสอีกปีเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วปี หกสี่ ถือว่าเป็นปีประวัติศาสตร์ของในการลงทุนในสตาร์ทอัพนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดสตาร์ทอัพก็จะเลือกลงทุนในช่วงของโควิดเนี่ยเป็นพิเศษ เพราะว่าก็จะคัดเลือกสตาร์ทอัพนะครับที่เรียกว่ารอดพ้นจากโควิดมาได้นะครับ ปี หกห้า ก็เช่นเดียวกันครับ อาจจะน้อยกว่าปี หกสี่ นิดนึงนะครับ แต่ก็สูงกว่าช่วงก่อน pre covid ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้น เพราะว่าเราก็มีตัวยูนิคอร์นตัวที่ สี่ ก็คือ ไลน์ แมน วงในเข้ามา ก็ทำให้มูลค่าของการลงทุนในปี หกห้า เนี่ยก็ถือว่าสูงทีเดียวเลยครับ ธุรกิจที่โดดเด่นในปี หกห้า นะครับ วันนี้เราเห็นชัดเจนนะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วยูนิคอร์นฟินเทคเนี่ยก็ยังอยู่ใน area ที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคสองก็คือเรียกว่า Software as a Service นะครับ พวก Internet Service ทั้งหลายนะครับ ที่ร้อนแรงขึ้นมาเช่นเดียวกันคือ Health Tech ครับ เนื่องจากว่าในเรื่องของโควิดที่ผ่านมาคนก็สนใจในเรื่องของสุขภาพมากเช่นเดียวเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของ Cyber Security พอเราเห็นเหตุการณ์จากการแฮ็กในเฉพาะโลกของ เว็บ ทรี Blockchain เรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นในเรื่องของ Cyber Security ก็จะเป็นสตาร์ทอัพอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เข้ามาในเยอะช่วงนี้ครับ ปีนี้เราทำสองอย่างชัดๆเลยนะครับ เราเปิดกองทุนใหม่นะครับที่ชื่อว่า Finnoventure Private Equity Trust หนึ่ง ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นในการลงทุนสตาร์ทอัพที่อยู่ใน Series A ขึ้นไปนะครับ และเราก็ได้นักลงทุนเจ้าใหญ่ๆ อย่าง พี ที ที โอ อาร์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เอ็น ที ที Data เข้ามาร่วมลงทุนในสตาร์ทอัพ และปีนี้เราลงทุนไปแล้วกว่า เก้า กิจการมูลค่ากว่า หกร้อย ล้านบาทแล้วนะครับ อย่างที่ สอง เรามีกองทุนที่ชื่อว่า Finnoverse นะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนโดย Krungsri Finnovate ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งลงทุนใน เว็บ ทรี Blockchain ซึ่งปัจจุบันก็ลงทุนไปแล้ว สาม สตาร์ทอัพด้วยกันครับ ปีที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นไปตามใน business plan นะครับที่เราคิดว่าการลงทุนสตาร์ทอัพจะอยู่ประมาณสักรวมกันแล้วประมาณสักพันล้านนะครับ ซึ่งปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ เราก็หวังว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมๆกันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทครับ แน่นอนครับ ปี หกห้า ที่เราสามารถลงทุนไปแล้วถึง เก้า กิจการ เฉพาะใน Finnoventure Fund นะครับ ใน สี่ กิจการนะครับกำลังจะเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นั่นคือก้าวที่สำคัญของการที่จะลงทุนในสตาร์ทอัพครับ ที่ในอีกไม่เกิน สอง ปีนะครับ เราจะเห็นสตาร์ทอัพนะครับจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และนั่นคือจุดเป้าหมายใหญ่ของการลงทุนในของสตาร์ทอัพเลยครับ แน่นอนครับอุปสรรคที่ผมเห็น สอง เรื่องนะครับกับสตาร์ทอัพที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยวันนี้เราเห็นอุปสรรคในการสเกลธุรกิจ การขยายธุรกิจของเขานะครับแน่นอนเจอสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับและก็แนวทางในการบริหารงานนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไปช่วยสตาร์ทอัพนะครับเพื่อให้เขาขยายในเรื่องของธุรกิจเองได้ และขยายโครงสร้างของธุรกิจตัวเองได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถเลื่อนจากซีรีส์ A เป็นซีรีส์ B ซีรีส์ B เป็นซีรีส์ C นะครับในถัดไปนะครับ สำหรับข้อที่สองนะครับก็คือปัญหาของประเทศไทยเลยนะครับก็คือปัญหาที่สตาร์ทอัพที่เป็น Pre Series A หรือในสตาร์ทอัพที่เป็น Early Stage เนี่ยในประเทศไทยยังน้อยเกินไปนะครับก็หลักๆประเทศไทยอาจจะมีสตาร์ทอัพในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่ได้มีคุณภาพเท่าที่ควรนะครับนี่คือสิ่งที่ Krungsri Finnovate นะครับจะต้องเข้ามาแก้ไขในปีหน้าเลยครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าสตาร์ทอัพที่เติบโตไปแล้วเป็นซีรีส์ B ซีรีส์ C เนี่ยกำลังเติบโตไปได้ดีและกำลังมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแต่ละตัวกำลังมุ่งสู่เขาเรียกว่าการจดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนหรือ ไอ พี โอ นะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังเห็นนะครับสตาร์ทอัพในปี หกสิบหก ครับ แน่นอนครับถ้าสตาร์ทอัพเติบโตนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตเช่นเดียวกันในสหรัฐอเมริกาเนี่ย top สิบเนี่ยแปดบริษัทเนี่ยมาจากบริษัทเทคโนโลยีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Microsoft Apple นะครับต่างๆ Tesla เองก็ตามแต่ในประเทศไทยครับวันนี้ยังไม่มีประเทศที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้มาขับเคลื่อนทางธุรกิจที่เกิดขึ้นวันนี้เราลองดูครับถ้าวันนี้เรามี Flash สักสิบบริษัทในประเทศไทยเราสามารถที่จะจ้างคนได้ถึง สี่แสน ถึง ห้าแสน คนในคราวเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสำคัญครับว่าถ้าประเทศไทยมีบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ได้อย่างรวดเร็วนะครับและอย่างมีประสิทธิภาพครับ แน่นอนครับเมื่อกี้ก็ยังพูดถึงนะครับว่าประเทศไทยยังมีกลุ่มสตาร์ทอัพที่เป็นกลุ่ม Early Stage หรือ Pre Series A เนี่ยค่อนข้างน้อยปีหน้าครับทาง Krungsri Finnovate เราจะตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะระดมทุนนะครับและมาลงทุนนะครับในสตาร์ทอัพเพื่อทำให้สตาร์ทอัพเหล่านี้มีคุณภาพมากขึ้นแต่การที่จะมีคุณภาพเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงทุนอย่างเดียวเราจะสร้างศูนย์บ่มเพาะหรือที่เรียกว่า Incubator นะครับเป็นโรงเรียนส่งเสริมสตาร์ทอัพนะครับให้กับสตาร์ทอัพกลุ่มนี้เพื่อที่เขาจะได้มีคุณภาพนะครับเช่นเดียวกันเราก็จะฉีดเงิน fund เงินเข้าไปนะครับเพื่อให้เขาเติบโตได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นนี่คือเป้าหมายหลักของปี หกสิบหก ครับ Key tagline เราจะเป็น growing together นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ซีรีส์บนๆหรือซีรีส์ล่างๆนะครับเป็นสตาร์ทอัพที่เราจะต้องเข้าไปช่วยนะครับอย่าลืมนะครับ Krungsri Finnovate เกิดก่อตั้งมาจากกรุงศรีไรท์ที่เราเป็นศูนย์บ่มเพาะสตาร์ทอัพแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะย้อนกลับเรื่องนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะสร้างสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับให้กับวงการในประเทศไทยครับความสำเร็จของพวกเราก็คือว่าเรา vision เหมือนเดิมนะครับเราอยากให้ประเทศไทยนะครับมีสตาร์ทอัพยูนิคอร์นนะครับมากที่สุดเรามีตั้งเป้าหมายครับวันนี้เรามีสองยูนิคอร์นแล้วเราอยากให้มีห้ายูนิคอร์นภายในสามปีและสามารถที่จะจดทะเบียนเข้า ไอ พี โอ ได้เพราะว่าหมายถึงยังไงครับถ้าเราสามารถสร้างสตาร์ทอัพที่เติบโตได้ประเทศไทยก็จะพัฒนาไปด้วยเช่นเดียวกันครับ